มุมมองต่อไปจะเป็นยังไง เพราะว่าเหลือไปดู VIX Index ดูเหมือนตลาดจะแบบเปิดรับความเสี่ยงเต็มที่อ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้น พูดคุยกันในช่วงนี้นะคะ กับคุณกวีชูกิจเกษมจากบริษัทหลักทรัพย์พายค่ะ พี่วีสวัสดีค่ะ
ครับเออทำไมรูปของพี่ไม่ขึ้นเนาะ
กล้องพี่วีไม่ขึ้น
กล้องพี่บีไม่ขึ้นเมื่อกี้เช็ค
โอ้ยไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาเลยอ่ะ
อ่า ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม อืม
ด้วยความคิดถึงอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณผู้ชมคิด
เดี๋ยว ได้ยินเสียงใช่ไหม
ได้ยินเสียงชัดเจน
โอเคโอเคอย่างน้อยได้ยินเสียงก็ยังดีอืม
ค่ะ พี่วีมาแล้ว เรามาเจอกัน 1,300 เร็วกว่าที่คิดไว้ไหม
อ่า ไม่ได้เร็วนะครับจริงๆต้องบอกนิดนึงก่อนตอนที่คือถ้าใครตาม VI ของพี่กวีเนี่ยก็จะค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วล่ะว่าตอนที่ต่ำกว่า 1,200 ลงมาใช่ไหมลงมาถึง 1,000 จุดเนี่ยเราบอกว่าเป็นไม้ที่หนึ่งเราเสียดายที่ก็ว่ายังไม่ได้ไม้ที่สองเนี่ยก็
อืม อืม ใช่
rebound ละ
อืม
ดังนั้นถ้ามองในแง่ของนักลงทุนที่เป็น value investor แล้วเราได้ซื้อหุ้นในราคาที่แถว1,000 จุดบวกลบตรงนั้นไปแล้วอะ
อืม
จะให้มาซื้อตอน 1,280 จุดอะก็ไม่ใช่เรื่องนะ
อืม
ไม่ใช่เรื่อง ดังนั้นเนี่ย เราในฐานะที่เป็นนักลงทุนระยะยาวเราควรต้องอย่าไป follow the market ครับหน้าที่ของเราก็คือเราพยายามจะหาจุดที่มันเหมาะสมที่สุดในการที่จะเข้าในการลงทุน
อืม
แต่แน่นอนระยะสั้นเนี่ย มันมีประเด็นให้เราพอเก็งกำไรได้แต่ก็เป็นประเด็นการเก็งกำไรที่ยังคงต้องระมัดระวังเราต้องเข้าใจนิดนึงก่อนว่า ไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นในประเทศไทย ที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปจะเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นหรือทิศทางที่แย่ลงก็ตาม สิ่งที่เราต้องเจอแน่ๆคือ เศรษฐกิจไทยยังไม่ฟื้น
อืม
ครับ แม้ว่าจะพยายามจะลดดอกเบี้ย อะไรก็ตามเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยสามารถที่จะฟื้นตัว เพิ่มขึ้น มาได้นะครับจะกลับไปอยู่ในระดับแบบโต 3% ขึ้นไปเนี่ยคงยาก ปีหน้าเนี่ย ก็ยังมองกันว่าต่ำกว่า 2%
อืม
ดังนั้นมันก็จะไปแสดงและด้วยบริษัทจดทะเบียนของประเทศไทยเป็นบริษัทที่ส่วนใหญ่มีรายได้ในประเทศถูกไหมครับ นั้นการที่จะบอกว่าด้วยเรามีรายได้ในประเทศเป็นหลักและเศรษฐกิจในประเทศเราไม่โตเราจะไปบอกเหมือนอเมริกาไม่ได้เศรษฐกิจอเมริกาก็โต 2% นะแต่ทำไมกำไรของเขาโตดีจังก็เพราะว่าบริษัทเขาเนี่ยมีรายได้จากต่างประเทศตั้ง 40% แต่ของบริษัทเราเนี่ยแทบไม่มีรายได้แต่มาจากต่างประเทศเลยเราก็จะไม่ได้ประโยชน์จากการเติบโตของเศรษฐกิจ อีกทั้งเราก็รายได้หลักๆที่เราไปลงทุนต่างประเทศเองจริงๆก็ไปลงทุนในประเทศที่เศรษฐกิจเขาโตไม่ดีนะครับมันก็ไม่ได้อานิสงส์อยู่ดีนะครับ
อืม อืม
กำไรก็ยังไม่ได้มีนัยยะที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ มันเลยเหลือแค่ว่าที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้มันเป็นเชิงเป็น sentiment เชิงบวกอันแรกก็คงจะเป็นในเรื่องของ sentiment ในทิศทางอัตราดอกเบี้ยถูกไหมว่าตอนนี้ทุกคนมองว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยซึ่งเฟดลดดอกเบี้ยเกี่ยวอะไรกับไทยก็ถ้าเกี่ยวก็เกี่ยวโดยอ้อมแหละก็ทำให้การลดดอกเบี้ยของเฟด
อืม อืม
ก็จะทำให้เงินดอลลาร์อ่อนเงินดอลลาร์อ่อนก็จะทำให้เงินเอเชียแข็งก็คือรวมถึงเงินบาทด้วย เพราะฉะนั้นเม็ดเงินหรือ
อืม
fund flow ก็จะวิ่งเข้าประเทศที่มีเงินสกุลเงินที่แข็งค่ากว่าครับอันนั้นก็ชัดเจนเพราะว่าเขาเวลาซื้อสินทรัพย์อะไรเขาจะได้ไม่ได้ขาดทุนจากเรื่องของค่าเงินด้วย ประเด็นที่2นะครับก็คือเรื่องของการเมืองในประเทศนะครับ ที่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพี่ก็ ไม่ใช่นักวิเคราะห์ทางด้านการเมืองต่อให้เป็นนักวิเคราะห์ทางด้านการเมืองผมก็เห็นนักวิเคราะห์การเมืองหลายคนเนี่ยผิดเป็นประจำนะครับ
ค่ะ
ไปเชื่อไสยศาสตร์ดีกว่านะ ดังนั้นมันยากมากแต่สิ่งที่เราจะได้เห็นก็คือการเมืองเราจะมีความชัดเจนอย่างน้อยอีก2คดีที่ต้องลุ้นใช่ไหม
อืมวันศุกร์นี้กับวันที่9
มันก็จะผ่านไป มันก็จะผ่านไปผ่าน
อืม
ตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นทั่วโลกดีกว่าชอบ ความชัดเจนนะครับไม่ได้ชอบว่าจะเป็นลบหรือเป็นบวก ชอบว่าอ่ะโอเครู้ละนะไปอย่างนี้ต่อแหละแต่ผมก็ตั้งคำถามขึ้นมาเหมือนกันสมมุตินะครับว่าท่าน เผอิญนายกอุ๊งอิ๊งไม่รอดสมมตินะครับไม่รอดแล้วเปลี่ยนนายกเนี่ยก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าแล้วนายกคนใหม่ จะพาให้เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวกลับไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยไหม มันก็จะออกมาในเชิงแค่ว่าอ่ะคนใหม่ถ้ามันดีขึ้นนะครับมันก็จะได้เชิง
อืม
sentiment ไง ไม่ได้หมายความว่ามันจะนำพาให้เศรษฐกิจไทยกลับมาคือมันอาจจะดีขึ้นในระยะกลางแต่มันไม่สามารถที่จะพลิกข้าม ภายในระยะเวลาอันสั้น ความคาดหวังว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัวได้ไวจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองเนี่ยผมว่าคงจะพูดได้ไม่เต็มปากคงพูดได้แค่ว่า sentiment มันดีขึ้นเท่านั้นเองนะครับ
อืม
ดังนั้นการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมองชัดเจนคือ1 sentiment 2คือ fund flow นะครับไม่ได้มีนัยยะอะไรกับ fundamental
อืม
การปรับตัวเพิ่มขึ้นก็จะมี นัยยะค่อนข้างจำกัดอยู่พอสมควรว่าอย่าเพิ่งไปคาดหวังมากนักนะครับผมมองว่า เราอาจจะได้เห็นที่ high เดิมที่ทำเอาไว้ที่ 1,280 ไม่ผ่านนี่ double top เลยนะ
อืม
นี่ double top เลยนะ 1280 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวัง แนวต้านตรงนั้นเหมือนกันนะครับ นะฮะแล้วก็ถ้าไม่ผ่าน 1280 แล้วลงมาเนี่ยก็ต้องไม่ต่ำกว่า 1230 ถ้าต่ำกว่า 1230 นั่นก็หมายถึงอะไรครับหมายถึงหลุด neckline นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสัญญาณอันตรายว่าจะกลับมาต่ำกว่า
อืม
1,200 ได้อีกรอบหนึ่งระมัดระวังทางนี้เอาไว้ผมมองออกแนวทางนี้อยู่พอสมควร อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับก็คือ สิ่งที่ตลาดคาดหวังว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยได้เร็วและแรงเนี่ยมันอาจจะไม่จริงนะครับเพราะว่าถ้าเราไปแกะไส้ ของ ตัว เงินเฟ้อของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย เราพบว่าโอเคราคาน้ำมันคงไม่กดดันนะครับราคาบ้านในสหรัฐอเมริกาคงไม่กดดันเงินเฟ้อแต่สิ่งที่จะกดดันเนี่ยมันคือการขึ้นภาษีถูกไหมครับ
อืม
ถ้าเขาขึ้นภาษีแล้วเงินเฟ้อ มันลงยาก ไม่ต้องขึ้นก็ได้นะครับเอาลงยากหรือไม่ลงเนี่ย มันจะมีผลต่อการตัดสินใจการลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นตลาดคาดหวังไปแล้วว่าจะดอกเบี้ยจะลง2ครั้งปีนี้
ค่ะ
ถ้าลง2ครั้งปีนี้ก็ถือว่ารับข่าวแต่ถ้ามันลงไม่ได้ล่ะอะไรจะเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงหนึ่งที่เราต้องระมัดระวังว่าอย่าเพิ่งไปคาดหวังการลดดอกเบี้ยของเฟดมากจนเกินไปนะครับ แล้ว อันที่เราต้องระมัดระวังอันนี้ก็จะเป็นเชิงสถิตินะครับ เชื่อไหมว่าเดือนกันยายนซึ่งอาทิตย์หน้าเราก็จะเข้าสู่กันยาแล้วนะครับ เคยได้ยินคำว่า September Blue ไหมครับ จริงๆตลาดหุ้นโลกเนี่ย ที่เราคิดว่าเราได้ยินพฤษภาธมิฬใช่ไหม <laughs> ก็คือ sell in May and go away อะครับ
ค่ะ
แล้วตลาดหุ้นไทยก็ลงเมษายนลงพฤษภาจริงๆนะครับแต่ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยจริงๆพฤษภาไม่ได้ลงนะครับ ตลาดหุ้นโลกจริงๆที่ลงหนักๆเลยอ่ะคือกันยา นะครับที่ลงในสถิติเป็นรอบ100 ปีเลยเนี่ยเดือนกันยาจะเป็นเดือนที่แบดที่สุดและก็เป็นเดือนที่ติดลบมากที่สุดในทุกๆเดือนของตลาดหุ้นทั่วโลกด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะตลาดหุ้นอเมริการวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วยนะครับว่ากันยามักจะ perform ได้ไม่ค่อยดี ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันว่าไอ้อะไรที่มันขึ้นมาด้วย fund flow ขึ้นมาด้วย sentiment แต่ระยะกลางเนี่ยมันยังไม่ได้แสดงภาพชัดขนาดนั้น การปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ในระดับดัชนีระดับที่แพงจนเกินไปนะครับหรือว่าเริ่มมีความรู้สึกว่าไปต่อได้ยาก ก็จะอาจจะถูกแรงขายทำกำไรแล้วก็อาจจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนะครับอาจจะจบหลังจากคดี1ชั้น14ก็ได้นะ
อืม ค่ะ
ครับซึ่งน่าจะเป็นวันที่9กันยา ดังนั้นช่วงนี้ก็เก็งกำไรได้แต่ก็ให้ระมัดระวังเอาไว้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับเก็งกำไรหุ้นในกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของดอกเบี้ยขาลงนะครับอย่างเช่นตัว
อืม
MTC นะครับ กลุ่มแบงก์มันขึ้นไปเยอะแล้วเนาะหรือว่าจะซื้อหุ้นในกลุ่มตัว laggard ไปเลยอย่างเช่นพวก CPALL นะครับอันนี้ก็ติดก็ยังสบายใจหน่อยหนึ่งนะครับ หรือว่าจะไปเล่นหุ้นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงด้วยส่วนหนึ่งก็พวกมีหนี้เยอะๆก็จะเป็น GULF นะครับตัว GULF นั่นก็แนะนำ MTC สำหรับเก็งกำไรดอกเบี้ยขาลงแนะนำ GULF นะครับ สำหรับตัวที่ GULF นี่จริงๆมี Advance ด้วยนะครับก็จะได้ประโยชน์จากเรื่องของกระแสเงินสด แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว แบบ defensive ก็จะเป็น CPALL นะครับก็ลองดูนะหรือว่าจริงๆจะ
พี่วี ณระดับที่เราขึ้นมา 1,280 เมื่อกี้พี่วีบอกว่าต้องระวังตรงที่มันขึ้นมาแบบว่า เต็มมูลค่าแล้ว
อือฮึ
ณ 1,280 ที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือเต็มมูลค่าแล้ว
ก
เพราะสิ่งที่เราจะเจอจากนี้ไปก็คือเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้น
็ ใช่คือ จริงๆเนี่ย1,280เนี่ยถ้าเราคิดเป็น PE อะครับมันก็อยู่เกิน14เท่าละ ถูกไหมครับ
จริงๆมันอาจจะเต็มมูลค่าแล้วบวกแพงด้วยใช่ไหมพี่
ใช่14เท่าเนี่ยสำหรับตลาดหุ้นไทยฮ่องกงเขา10เท่าอะเนาะ <laughs> ของเรา14เท่าอะเมื่อก่อนเราเคยเทรด17แต่ตอนนั้นเรากำไรเราดีมากนะครับ ความสามารถในการทำกำไรของเราดีแต่ถ้าเอาวันนี้
อืม
ผมว่า14เท่าเนี่ยถือว่าเยอะแล้วล่ะ นะครับถือว่าเยอะละ ถ้าจะขึ้นไปถึง15เท่าเลยเนี่ยผมว่ามันก็โอเวอร์เกินไปนะครับ15 เท่านี้ก็คือ1,330มันดูจะเราจะให้ค่ากับตลาดหุ้นไทยมาก
อืม
จนเกินไปละ นะครับ
เราเห็นงบไตรมาส2ออกมาจริงๆอ่ะถ้าดูบรรทัดสุดท้ายทุกคนจะบอกว่าดีแต่ถ้าเกิดตัดกำไรพิเศษไปมันจะเสมอตัว แต่ว่าไตรมาส3ไตรมาส4ไม่มีความหวังเลยเหรอพี่
หมายถึง
หมายถึงกำไรบริษัทจดทะเบียน
ตลาดหุ้นไทย
<laughs> ที่จะสะท้อนออกมาที่
อ๋อ
EPS อะไรเงี้ย
จริงๆจริงๆไตรมาส3ไตรมาส4เนี่ย เศรษฐกิจอาจจะแย่ลงอีกก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเจอเรื่องของมาตรการภาษีเพราะว่าไตรมาส2ที่มันดีได้เนี่ยเนื่องจากว่ามีการส่งออกเยอะ
อืม
ทุกคนเร่งสั่งสินค้าก่อนที่จะมีผลมาตรการทางภาษี พอหลังสิงหาเนี่ยการส่งออกน่าจะชะลอ ซึ่งประเทศไทยเราขับเคลื่อนด้วยการส่งออกและการท่องเที่ยว
อืม
แต่การท่องเที่ยวไปแล้ว ไม่ได้ช่วยเราละ ก็เหลือแค่การส่งออก นะครับอย่าไปหวังภาครัฐอยู่แล้วถูกไหมครับ อย่าไปหวังภาครัฐดังนั้นก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะ ว่าอะไรจะมากระตุ้นเศรษฐกิจได้ถ้าไม่มีส่งออก นะครับแล้วเศรษฐกิจในประเทศของเราขนาดแจกเงินกันเป็นแสนล้านเศรษฐกิจยังไม่กระเตื้องเลยอะ
อืม
จอยคิดว่าจะต้องมีมาตรการ อะไรหรอถึงจะกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศได้คือเศรษฐกิจในประเทศได้จะกระตุ้นได้ก็ต่อเมื่อประชาชนในประเทศต้องจับจ่ายใช้สอยถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่า คุณไปเร่งแค่ไหนก็ตามเนี่ยประชาชนเขาไม่กล้าจับจ่ายใช้สอยครับจบเงินที่ลงไปแล้วประชาชนไม่กล้าจับจ่ายใช้สอยคือเงินจมนะครับ
อืม
มันไม่ได้ช่วยก่อให้เกิดภาวะเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเลยถ้าคนไม่จับจ่ายใช้สอยเขาอยากจะเก็บเงินซะมากกว่า
ค่ะ
ตรงนี้มันก็เลยผมก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าเราจะกระตุ้นเศรษฐกิจจาก การบริโภคในประเทศได้อย่างไรการท่องเที่ยวก็ไม่มาการส่งออก ไตรมาส 3ไตรมาส 4ก็อาจจะแย่ลง
พี่วีงั้นกลยุทธ์ที่พี่วีบอกสำหรับหุ้นชุดที่เป็นดอกเบี้ยขาลงหนี้เยอะหรือแม้กระทั่ง
แล้ว
CPO นี่คือชุดสำหรับการเก็งกำไรในช่วงสั้นๆหมดเลยนะ
ใช่ครับ ใช่จ้ะ
ไม่มีการเพิ่มพอร์ตเพื่อการซื้อแล้วถือลงทุนระยะยาว
อ๋อไม่มีจริงๆเราซื้อไปแล้วรอบหนึ่ง
ซื้อจากข้างล่าง
ครับ ซื้อตั้งแต่ข้างล่างแล้ว
อืม
ถ้ามันไม่ลงไปอีกก็ถือว่าได้แค่นี้ ก็
อืม
ไม่ต้องเสียใจ
เอออันเนี้ยคือประโยคที่พี่วีบอกว่าอ่ะมันถ้ามันลงไปซื้ออีกถ้ามันลงไปซื้ออีกแต่จริงๆได้แค่ไม้เดียวเองนะได้ไม้ได้สองไม้ ได้ 1,200แล้วก็ต่ำกว่า 1,100
ก็ได้ไม้ออกมาก็ถ้าที่เหลือเราไม่ได้ก็เก็บเงินสดเอาไว้ฮะ
อืม อืม
ไม่ได้ซีเรียสก็ตอนนี้จริงๆลงทุนตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลไทยก็ not too bad เนาะผลตอบแทน
อืม
ก็เก็บเงินไว้ในนั้นได้ครับไม่ได้บอกให้เป็นเงินสดนะครับเงินสดมันก็ต้องมีที่พักถูกไหมครับส่วนใหญ่ผมก็จะไปพักในตลาดเงินแล้วก็ตลาดตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาล
อืม
ซึ่งที่ผ่านมา
ค่ะ
ผลตอบแทนใช้ได้เลยแล้วผมว่าผลตอบแทนก็ยังดีอยู่นะครับเพราะว่า ผมก็ยังมองว่าดอกเบี้ย ยังอยู่ดอกเบี้ยไทยนะครับยังอยู่ในช่วงขาลง
อืม
คือ ได้ผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่ นะครับ แน่นอนผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่นี่ตั้งใจอยากจะลดดอกเบี้ยอยู่แล้ว อันนี้ชัดเจน
อืม
แต่จะลดได้มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่สภาวะแหละแต่เขาอยากจะลดดอกเบี้ยอยู่แล้วแต่ความรู้สึกของผมเนี่ยต่อให้เฟดจะลดดอกเบี้ยได้แค่ครั้งหรือ2ครั้งในปีนี้แต่
อ่า
ผมว่าเราอาจจะลดได้มากกว่านะ ถึงแม้ว่าฐานดอกเบี้ยเราต่
พี่วีคิดว่าเราลดได้ถึงขนาดเท่าช่วงโควิดเลยไหม
ำผมว่าได้ถึง 1% นะ
อืม
1% หรือต่ำกว่าด้วยนะคือตอนนี้เงินเฟ้อของเราติดลบอ่ะ
ค่ะ
คือจริงถ้าเป็นดร.เศรษฐพุทธผมจะไม่คิดอย่างนี้ เอางี้แล้วกันผมคือเราก็ต้อง
เข้าใจเข้าใจแต่ละคนด้วยใช่ไหม
ต้องเข้าใจในภาวะของแต่ละท่านด้วยว่าเขามองว่า
<laughs> ค่ะ
main objective คืออะไรอย่างดร.เศรษฐพุทธแกตั้งใจที่จะรักษาเสถียรภาพทั้งเรื่องของค่าเงินใช่ไหมครับทั้งเรื่องของปริมาณเงินในระบบแล้วก็เรื่องของเงินเฟ้อก็พยายามจะ balance แล้วก็เรื่องเศรษฐกิจด้วยพยายามจะ balance ทุกอย่างเข้าหากันแต่ ทางผู้ว่าคนใหม่นะครับ ก็จะออกแนวว่าฉันอยากกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ครับเมื่อฉันมีความรู้สึกว่าฉันอยากช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเพราะว่าท่านมีความเชื่อว่า สถานะทางการเงินจะมีเสถียรภาพได้อย่างไรถ้าเศรษฐกิจไม่โต นะครับ
อืม
แล้วก็ยิ่งตอนนี้เราเห็นเงินบาทเนี่ย จะยังไงก็ตามก็ไม่อ่อนนะครับขนาดลดดอกเบี้ยครั้งล่าสุด
เออไม่อ่อนเลยแข็งต่ออีกด้วยอืม
ก็ไม่อ่อนนะครับกลับมาแข็งใหม่อีกรอบหนึ่งซึ่งค่าเงินที่แข็งค่าขึ้นก็ยิ่งไปกดดันเงินเฟ้อ ให้ปรับลดลงแล้วก็น้ำมันก็อยู่ในระดับที่ต่ำไม่โอกาสราคาน้ำมันขึ้นยากมากเพราะว่าตอนนี้เราตลาดน้ำมันทั่วโลกมัน oversupply อยู่นะครับ
อืม
ก็ยิ่งไม่มีความจำเป็นต้องกลัวเรื่องของเงินเฟ้อมากนักเพราะว่าประเทศไทยเราก็รู้ๆกันอยู่นะว่าราคาพลังงานเนี่ยเป็นองค์ประกอบหลักของเงินเฟ้อ นะครับงั้นถ้าเราไม่ต้องกลัวเรื่องนั้นเนี่ย แล้วเงินเฟ้อเราติดลบอยู่อ่ะก็เป็นไปได้นะครับที่เราอาจจะลดดอกเบี้ยลงได้เร็วและแรงกว่าที่ถูกมองเอาไว้ตอนสมัยที่ดร.เศรษฐพุฒิเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติ
ค่ะ
อย่างน้อยดีไม่ดีก็ปีนี้อาจจะให้เห็นอีก2ครั้งเลยนะครับไม่ใช่แค่ครั้งเดียว
ก็เหลืออีก2ครั้งพอดีคิดว่าน่าจะลดได้อีก2ครั้งแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นปุ๊บ
ใช่
sentiment บวกเราจะมีเพิ่มนะพี่จากดอกเบี้ยในประเทศ
ถูกต้องถูกต้องก็ sentiment บวกจากนั่นคือถึงบอกว่าในเชิง sentiment น่ะ มันมีอะไรบวก ได้ไง นะครับมันมีอะไรบวกให้ขึ้นไปถึงตรงจุดนั้นได้แต่ว่าคำถามมันคือถ้าขึ้นไปถึง 1,280 14 เท่าหรือ 1,314 เกือบ 15 เท่าเนี่ย มันจะต้องเติมเราจะเจอคำถามที่ว่าแล้วเราจะกล้าซื้อต่อไหมนักลงทุนต่างประเทศจะกล้าซื้อต่อไหมก็จะเป็นคำถามที่จะเข้ามาในหัวอยู่ตลอดเวลาว่าฉันจะไล่ไปยังไงดีหรือจะเอาแบบเวียดนามที่ไล่ตัวเดียวเลย
อืม อืม <laughs>
ซึ่งก็ไม่ปลอดภัยนะครับซึ่งไม่ปลอดภัยในแง่ของการที่จะไปไล่ตลาดตัวนั้นนะครับ
อืมอืม ค่ะ อ่ะวันนี้พี่วีฉายภาพเต็มที่ คือเราคุยกันทุกวันเป็นกลยุทธ์ในเชิงของการ trading อยู่แล้วแต่วันนี้อยากให้คุณผู้ชมได้มุมมองในภาพระยะกลางถึงยาวนิดนึงด้วยส่วนใครอยากจะ trading ก็มีกลยุทธ์สำหรับการ trading ให้ด้วยนะคะแต่ภาพโดยการลงทุนระยะยาวจากพี่วีเนี่ยคุณผู้ชมจะได้เอาไปทำแผนการลงทุนเพิ่มเติมเพราะสิ่งที่เราจะเจอแน่ๆจากนี้ไปคือเศรษฐกิจไทยยังไม่ฟื้นอันนี้ดอกจันเอาไว้3ดอกเลยวันนี้ขอบคุณพี่วีมากค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไว้เจอกันอีกนะคะ
ครับผม
<laughs> คิวแน่นจริงๆคิวแน่นจริงๆแต่ว่าวันนี้
อ้าวรูปมาแล้ว
อ้าว
<laughs> ทำไมภาพมันเพิ่งมา
แอบมา ให้คุณผู้ชมได้เห็น
ไม่เอาแล้วเมื่อกี้นี้เป็นเพราะทีมงานเหรอเป็นเพราะพี่ไม่ได้จับอะไรเลยนะ
ไม่ได้ทำทางนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่อยู่ๆพี่วีปรึ้งขึ้นมา
เป็นเพราะฝั่งทางนู้น เออแต่พี่ไม่ได้จับอะไรเลยนะ
<laughs> อาถรรพ์มีจริงและอาถรรพ์มีจริง
แสดงว่า เดี๋ยวทีมงานลองเช็คดูว่าเออทำไมมันไม่ขึ้นนะลองดูนะแต่ของพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะโอเคจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ นี่บ๊ายบายค่ะพี่วี
สวัสดีครับสวัสดีครับอย่างน้อยได้เห็นหน้ากันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะให้คุณผู้ชมได้หายคิดถึงนะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดพี่วีคิวว่างอีก